ครับก็ขอสวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับเรา ชาวต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือนสอง ปีมะโรง เราก็จะมาพบกันอีกในรายการของ ดูดวงประจำวัน สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูท่านที่เกิดอยู่ ในวันอาทิตย์ของ วันนี้หรือว่าประจำวันนี้ ดวงชะตาราศีของท่านนั้น ในวันนี้ในด้านการงาน วันนี้ถ้าหากว่าท่าน เป็นลูกน้องเขา ก็จะมีคนบางกลุ่มมาพูดจาถากถาง หรือ มาใส่ร้ายให้สีกับตัวเรา จะทำให้ตัวเรานั้น ต้องมีอารมณ์เสียในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านทำใจเย็นๆไว้ ให้เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ อย่าไปโต้ตอบอะไรเขาในช่วงนี้ จะเป็นการดีที่สุด อีกไม่ช้าเขาก็จะออกจากชีวิตของเราไปได้ สำหรับการเงินในวันนี้ในช่วงเช้านั้น ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง แต่พอมาถึงในช่วงของตอนเย็นนั้น ก็จะมีเงินเข้ามาหาท่าน จะเป็นเงินที่ท่านได้ทำเอาไว้ และที่ท่านรอคอยอยู่ สำหรับความรักนั้นถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสด ท่านก็จะเจอคนรัก ในช่วงนี้ เขานั้นก็จะเป็นคนดีมีเสน่ห์ ถ้าหากว่าเป็นชายก็จะรูปหล่อ ถ้าหากเป็นหญิงก็จะรูปงาม ความรักของคุณนั้นก็จะมีความสุขอย่างมากๆ สำหรับการแต่งตัวในช่วงนี้ถ้าหากว่าใส่เสื้อใส่ผ้า ก็ควรจะให้มีสีขาวติดไว้บ้าง สำหรับในวันนี้ จะเป็นมงคลแก่ตัวของท่าน ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง การงานวันนี้ก็รู้สึกว่าท่านจะ เบื่อหน่ายและก็ท้อแท้ กับงานที่ท่านทำอยู่บ้าง บางครั้งนั้นทำไปแล้วก็มีการผิดพลาด ไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกไว้ บางท่านก็ผิดหวังกับ เพื่อนร่วมงาน บางท่านนั้นก็ ไม่ให้ความสนับสนุนกับเรา จึงทำให้งานของเราวันนี้ มีการเบื่อหน่ายอย่างมาก สำหรับในด้านการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่า มีเงินเข้ามาดีตลอด บางท่านนั้นก็ได้จับเงินหมื่นหรือได้จับเงินแสน เงินทุกอย่างนั้นเป็นเงินที่บริสุทธิ์ ที่ท่านหามาได้ในครั้งนี้ สำหรับในด้านความรักนั้นก็จะมีการห่างเหินกันบ้าง ก็เพราะในด้านของการงานที่ต้องแยกย้ายกันไปทำงาน เป็นประจำอยู่ในช่วงนี้ สำหรับเสื้อผ้าที่จะใส่ในวันนี้ ควรจะเป็นสีแดง ให้มีสีแดงติดอยู่บ้างจะเป็นมงคลแก่ตัวของเรา ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง สำหรับในด้านการงานในวันนี้ ก็จะมีงานให้ท่านทำอย่างมากมาย งานทุกอย่างนั้นต้องทำ ต้องใช้ความระมัดระวัง อย่าใจร้อนมิฉะนั้น ก็จะมีความสำเร็จน้อย ถ้าหากว่างานของท่านที่ทำนั้น รู้สึกว่าจะเป็นงานที่ละเอียดอ่อน ทำแล้วจะมีผู้คนนั้นชื่นชอบในตัวของท่าน ท่านอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกล สำหรับในด้านการเงินในวันนี้ท่านจะมี ทั้งรายรับและก็รายจ่าย ได้มากขึ้น ก็ถือว่าเป็นเงาตามตัวท่านจะมีรายรับและก็รายจ่ายติดตามกันมา จะทำให้ท่านต้องหาทางประหยัดไว้บ้าง จะเป็นการที่ดี สำหรับในด้านความรักนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้ว จะพูดจาก็ต้องระมัดระวัง อย่าพูดให้ผิดใจกัน จะมีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน มันทำความเข้าใจกันไว้ และความรักนั้นก็จะยั่งยืนถาวรต่อไป สำหรับเสื้อผ้าที่จะใส่ในวันนี้ ควรจะเป็นสีเขียวติดไว้บ้าง จะเป็นมงคลกับตัวเราในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง วันนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันนั้น ในด้านการงานท่านจะเหนื่อย รู้สึกว่าจะเหนื่อยมาก ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันนั้นทำงานในช่วงนี้ จะมีการเหนื่อยจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาทำให้ท่านต้องลำบากหรือว่าหนักใจอยู่บ้าง แต่ก็ยังดียังมีคนคอยเอาใจสนับสนุนท่านอยู่ บางคนก็ลางานไปก็มีบางคนก็ไม่มา จึงทำให้งานของท่านในวันนี้ต้องมีอุปสรรคทั้งวันสำหรับในด้านการเงินในวันนี้ถ้าหากว่าท่านได้ทำการค้าขาย ก็จะมีกำลิกำไรได้ดี จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันอย่างมากมาย จึงทำให้ท่านนั้นขายดีมากสำหรับความรักนั้น คนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ คุณก็จะแลดูดีมีเสน่ห์มาก คุณจะพูดคุยอะไรก็จะมีคนเชื่อฟัง คุณจะมีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง ถ้าคุณคิดจะมีคู่ คุณก็จะหาได้ง่ายมากในช่วงนี้สำหรับเสื้อผ้าที่จะเป็นมงคลสวมใส่ในวันนี้ ก็ควรจะเป็นสีชมพู ซึ่งจะได้ติดตัวไว้จะเป็นมงคลกับตัวของท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง การงานถ้าหากว่าท่านทำงานรับราชการท่านก็จะมีบริวารหรือว่ามีลูกน้องมากมาย บางท่านนั้นก็จะได้เลื่อนตำแหน่ง บางท่านนั้นก็จะได้ทำงานที่ดีกว่าเดิม ช่วงนี้ตัวของท่านนั้นจะมีความสุขอยู่กับงานที่ท่านทำ การเงินในช่วงนี้ก็จะมีคนบางคนจะมาชักชวนให้ท่านนั้นไปร่วมลงทุน ก็ขอให้ท่านนั้นคิดดูให้ดีเสียก่อน มิฉะนั้นท่านอาจจะเสียรู้กับเขาก็ได้ ให้ระวังเอาไว้สำหรับคนรักในช่วงนี้ สำหรับคนที่มีคู่ก็ระวังจะมีการถกเถียงกันบ้าง ก็เพราะเรื่องนิดๆหน่อยๆ บางครั้งก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็เป็นไปได้ ให้ระวังคำพูดให้ดีในช่วงนี้ สำหรับเสื้อผ้านั้นที่จะสวมใส่ในวันนี้ ก็ควรเลือกเป็นสีเขียว ให้มีติดตัวไว้บ้าง จะเป็นมงคลที่ดีสำหรับคุณในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง การงานนั้นก็ต้องระวังคนร่วมงาน กับเราที่มีอายุน้อยกว่าเรา เขาผู้นั้นจะทำงานของเรานั้นเสียหาย และเขาผู้นั้นจะนำความเสื่อมเสียมาให้ตัวเราอีกต่างหาก การเงินในช่วงนี้คุณจะมีโชคมีทรัพย์ ได้จับเงินแสน เรื่องเงินของคุณนั้น ไม่ต้องห่วง คุณจะมีใช้มีสอยไม่ขาดมือ คุณจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายภายในช่วงนี้ สำหรับในด้านความรักในช่วงนี้ คุณยังก็ยังอยากอยู่เป็นโสดอยู่ คุณยังชอบเที่ยวกับเพื่อนฝูง ยังชอบไปทานอาหารนอกบ้าน จึงทำให้ท่านนั้นยังไม่อยากจะมีคู่ ท่านอยากจะเที่ยวไปพลางๆก่อน สำหรับเสื้อผ้าที่ใส่ในวันนี้ ควรจะเป็นสีเทา จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับคุณในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง วันนี้การงานของคุณนั้น จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ มีทั้งงานหนักบ้าง งานเบาบ้าง จะมีทำทั้งวัน บางงานนั้นก็จะทำให้ท่านนั้นคิดมาก จนบางครั้งจะทำให้ท่านปวดหัวก็ได้ แต่ก็ยังดียังมีคนคอยให้กำลังใจคุณอยู่ ในด้านการเงินในช่วงนี้ท่านจะมีใช้ มีเก็บ แต่ก็ต้องระวังจะมีคนบางคน จะมาขอหยิบขอยืมถ้าหากว่าท่านให้เขาขอยืมไปนั้น ท่านก็อาจจะไม่ได้คืน ก็ขอให้ท่านระวังไว้ในเรื่องการเงินการทอง สำหรับคนรักในวันนี้ คนรักก็จะจู้จี้ จะแสนงอน ต้องคอยเอาอกเอาใจ ถ้าหากว่าเราไม่เอาอกเอาใจก็จะแง่งอน เพราะฉะนั้นเราต้องตามใจเขา จะเป็นการดี สำหรับเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันนี้ ควรจะ เป็นสีเหลือง ติดตัวไว้จะเป็นมงคลที่ดีสำหรับคุณ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ในวันนี้ในด้านการงานนั้น ให้ท่านระมัดระวังอุบัติเหตุ ถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับที่สูงหรือเกี่ยวกับเครื่องจักรยนต์นั้น ก็ให้ระวังเอาไว้ อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับท่านได้ สำหรับในด้านการเงินนั้นคุณจะมีใช้มีจ่าย อยู่อย่างไม่ขาดมือ ถ้าคุณลงทุนอะไรไว้คุณก็จะมีโอกาสได้คืน ในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีเงินใช้อยู่ตลอดไม่ขาดมือ ในด้านความรักนั้นถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสด ช่วงนี้ท่านก็จะมีเสน่ห์มากๆ จะมีคนหมายปองมาจับจอง กันอย่างมากมาย สำหรับเสื้อผ้าที่ใส่ในวันนี้ ควรจะเป็นสีน้ำตาลให้มีติดตัวไว้ จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับคุณ ท่านฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับฟัง นี่ก็เป็นเพียง คำพยากรณ์ จะมีถูกบ้างจะมีผิดบ้างก็ขอได้โปรด รับฟังเพื่อเป็นแนวทาง ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านได้รับฟังคลิปของเรานั้น จนจบ ก็ขอขอบคุณครับ